ในหัวสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาก่อนใครแรกอีกเลย กี่โมงแล้วที่ไทยนะวันนี้หนูมาเช้านะ วันนี้มาเช้าเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์ ระบบ YouTube มันเริ่มบ่ายสองแล้วใช่ไหม ระบบ YouTube มันเริ่มแบบ รวนอีกแล้ว ในหัวกินอะไรหรือยังนี่ ว่าจะกินอะไรดี กินไข่เจียวบ่ ป๊าดเพิ่งตื่น นอนกี่โมง นอนกี่โมง นอนเช้านอนเช้าใช่ไหม นอนตี 5 6 โมงก็ตื่นบ่ายสอง นั่นแหละเวลาของเราในหัว หรือจะกินมาม่าต้มมาม่าเย็นตาโฟดี หรือว่าจะทอด ไข่เจียวกินกับข้าวดีกว่า งั้นก็ มาทีไรก็เห็นแต่กินนี่แหละเนาะ ทำไข่เจียว ทำไข่เจียวกุ้งสับดีกว่า พี่มะปรางสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเช้าเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้มา <chuckles> อยากลองไลฟ์หลายๆหลายๆอะไรนะ หลายเวลานะ ลองไลฟ์เบิงไปหัวดีจ้าจากพี่มะปราง สวัสดีพี่มะปรางจ้า มาม่าต้มยำ จะกินไข่เจียวกุ้งนี่แหละ เพราะว่ากินมาม่ามันก็บ่แล้วดอก มาอยากกินข้าวคือเก่า เมื่อคืนหนูก็นอนเหมือนกัน หนูนอนดึกเหมือนเดิมแหละ นอน5 ทุ่ม นอนเที่ยงคืนนู่นน่ะ มัวแต่ตัดอันพากย์เสียง <chuckles> มัวแต่ตัดพากย์เสียงพี่ปราง วิดีโอกี่นาทีวะ ประมาณ19 นาทีได้ ตัดไปตัดมาเหลือ6 นาที <laughs> นั่นแหละ ตามนั้นเลย 6 นาที มันก็ไม่มีอะไรเยอะอะนะ ก็เลยนั่นแหละตัดจาก19เหลือ6นาที พี่วินนี่สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาถึงก็หัวเราะเลยเนาะ หัวเราะอีหยัง เรายังจะอายจ้า คอยจะกินไข่เจียวกับ ไข่เจียวกุ้งนะทุกคนนะวันนี้ <coughs> ไข่เจียวกุ้งกับไข่2ฟอง สวัสดีทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย พี่วันนี้ต้องลงงานคลิปดองอีก <laughs> ค่ะ คนคลิปเยอะก็เยอะเยอะ คนมีแค่สองคลิปอยู่นี่ก็ยังตัดไม่เสร็จเลยเนี่ย วินนี่ดีจ้าจากพี่ปรางจ้า Kiss me with crazy love don't forget like and subscribe my channel นะ สวัสดีพี่ปรางจ้า ไอวินนี่ ส่งข้าวเหนียวมา ส่งปลาคอปลาตะเพียนมาได้แน่มาได้เด้อ เดี๋ยวว่างๆมีโอกาสจะไปลงคลองกับพี่วินนี่นะ จะไปหาปลาตะเพียนกับปลาคอนะ นั่นแหละ เล่าอะไรให้ฟัง เมื่อวานเมื่อวันอาทิตย์หรือวันจันทร์จำไม่ได้แล้ว หนูไปเก็บฟันสิงโตมาทำดอก เอ้ย มาทำดอกฟันสิงโตมาทำน้ำผึ้งนะทุกคนนะ นี่อันนี้ของผู้ชายทำ ของผู้ชายทำนางทำได้ดีมากเลยนะ นางทำได้เหนียวหนืดมากนี่ ฟันสิงโต ใส่มะนาว ดอกสิงโตผู้ชายใช้500ดอกนะคะ นั่นแหละ แล้วนางก็เอามาต้มใส่น้ำตาล1กิโล นางทำดีกว่าหนูนะ เชื่อไหมว่าหนูแยกหม้อกันทำนะทุกคน คลิปที่จะลง16นาทีมั้งของพี่จัดไปจัดไป ของหนูมันไม่มีอะไรเนาะ มันมีแค่แบบว่า ไปเยี่ยมปู่ที่โรงพยาบาลเฉยๆ แล้วก็มานั่งปิ้งย่างเฉยๆ แค่นั้น คือวิวอะเยอะกว่า วิวเยอะกว่าเนื้อเรื่อง <laughs> กลิ่นมันเหมือนน้ำผึ้งพี่เคยเอามาทอดนี่ นี่ ผู้ชายทำ แต่หนูไม่ชอบให้มันเหนียวมากไงทุกคน หนูชอบเป็นแบบว่าน้ำ เหมือนน้ำซีรุปอะนะ หนูก็เลยแยกหม้อกับนาง แยกหม้อน้ำนาง เฮ็ดน้ำกัน ไปเก็บน้ำกัน แต่ว่าแยกกัน หยุมหัวกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ของหนูมันจะเหลวๆนิดนึง พี่ก็ไม่มีเก็บกระเทียมคุยไปเลย อีหลี แล้วช่วงนี้ Facebook ก็ระบบรวน อร่อย เหมือนน้ำผึ้งเลย Facebook ก็ระบบรวน เกินมาก เกินไป หนูส่องจนหนูรู้แล้วเนี่ย ระบบมันเนี่ย <coughs> ระบบมันรวนทางไหนบ้าง หนูส่องจนแบบจนจะรู้หมดแล้วเนี่ย รวนเรื่องอะไรนะ ตรงเงินน่ะ ก็รวน มันแล้วแต่อารมณ์นะ บางทีมันอยากตัดเที่ยงคืนของที่นี่มันก็ตัดเงินนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คิดเงินให้เราอะนะ มันอยากคิดเงินให้เราตอนช่วงเที่ยงคืนมันก็คิด บางทีมันอยากให้คิดเงินให้เราตอนช่วงตี 3ตี 4ของที่นี่มันก็คิด เมื่อ2วันที่แล้วมันคิด มันรวมเงินให้ตอนประมาณ4ทุ่ม5ทุ่ม มาวันนี้มันไม่รวมให้เลย งงมาก มันเป็นไปได้หรือมันจะไม่มีเซนไม่มีคนดูนี่ <chuckles> พี่แบงค์สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เวลาที่นี่ 9:14นะครับผม ห่างจากเมืองไทย 6 ชั่วโมงจ้า รวนตลอดระบบ เอาคลิปยาวลงไปเชื่อไหม 10 10 10หน่อยๆคนดูมันไม่น่าใช่อ่ะนะ <chuckles> 10หน่อยๆคนดูเหมือนเพิ่งเริ่มทำวิดีโอใหม่ๆนะ ข่อยก็เงิดหลาย แล้วช็อตบางทีก็มีนะ คนดูเป็น 2,000 2,000 ขึ้น 3,000 ขึ้น 2,000 ขึ้นน่ะทุกคน มันก็ไม่รวมเซนให้นะ มันไม่รวมยอดเงินเซนให้ แต่ไอ้ที่เป็น 1,000 1,000 1,500 1,000อะไรหน่อยๆอ่ะ มันรวมเซนให้ 0.3 0.5 อะไรก็ว่าไป แต่อันที่เป็น 2,000 มันไม่รวมให้ ว่าไหม นั่นแหละ เป็นแบบนั้น 5 ชั่วโมงเปล่าจากเด้อ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนี่แหละพี่มะปราง 6 ชั่วโมงหน้าหนาว หรือบ้านเธอห่าง 6 ชั่วโมง บ้านพี่เหลือ 5 ชั่วโมง น่าจะเหมือนบ้านพี่ปางแหละ ตอนนี้ 9:15 ไทยเท่าไหร่นะ บ่าย 2เหรอ สวัสดีพี่โรมัน สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งมาประมาณ 2-3 วันแล้ว ไลฟ์ช่วงสายๆมา 2-3 วัน วันนี้ก็เช่นกัน เมื่อคืนมัวแต่ตัดพากย์เสียงก็เลยไม่ได้ไลฟ์ บวกกับมัวแต่มานี่แหละ ต้มอีน้ำผึ้งนี่แหละ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ยังไม่เสร็จอยู่ ลูกสาวก็ง่วง รอนอน ตอนนี้ไปโรงเรียนละ แหกขี้ตาตื่นมาตั้งแต่ 7 โมง ใช่ 14 14 15 เนาะ บวกลบคูณหารดู 9 10 11 12 13 14 10 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงจะ 5 ชั่วโมง พากันแหกขี้ตาตื่นตั้งแต่7 โมง พาลูกสาวไปโรงเรียนทุกคนค่ะ ยุโรปเขาหมุนเข็มนาฬิกากันหมดแล้วเหลือ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงอีกทีคือตุลาคมใช่ไหม อ๋อโอเคพี่มะปราง เคยได้ยินแฟนได้ยินผู้ชายพูดอยู่ ขอบพระคุณพี่โรมันมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆนะครับ อยู่ไทยไม่เคยมีเนาะแบบนี้เนาะอยู่ไทยคือเวลาไหนก็เวลานั้นเนาะพี่ตื่น6:30ทุกวันเลยนี่ <chuckles> หนักกว่าหนูกับเอลิสอีก <chuckles> เอลิสคืองัวเงียตื่นขึ้นมาแบบว่าสลึมสลือตาย <chuckles> ร้องแล้วร้องอีกอยู่เออ สาวนะนะ หนูก็จำใจตื่น เมื่อคืนนอน4 ทุ่มใช่ไหมถ้านอนช่วง3 ทุ่ม4 ทุ่มนะ6 โมงตื่น6 โมง6 โมงตี 5 6 โมงมันก็คือดีนะมันไม่ได้รู้สึกง่วงมันรู้สึกว่ามันแบบ พักผ่อนเพียงพอ อืม หนูกว่าจะนอนได้ก็เที่ยงคืนตี 1ประจำ นอนไม่ค่อยหลับ พี่ปางอย่าพี่ปางอย่าลืมไปดูหนูพากย์นะ <chuckles> พากย์เป็นวรรคเป็นเวร พากย์เป็นวรรคเป็นเวรแทบจะไม่ได้หายใจนะเออ ไม่เป็นไรรอบหน้าพากย์ใหม่ <chuckles> รอบหน้าพากย์ใหม่ทุกคน เออจริงนะ หนูจะลดตอนกลางวันตอนกลางคืนน่ะ จัดเต็มมากกลางคืนแบบ4 ทุ่ม5 ทุ่มเป็นถึงตี 1อ่ะอืม จัดเต็มมากหนูอ่ะ สวัสดีพี่เฟิร์สจ้าสวัสดีนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ กำลังจะทำไข่เจียว ไข่เจียวกุ้งสับจ้าทุกคนจ๋า ว่าจะกินมาม่า มาม่าต้มยำเย็นตาโฟ พี่ออนจากอังกฤษฝากมาให้ ไม่ต้องซื้อมาม่ากินละ เกือบ10 ห่อได้ <chuckles> <chuckles> ลงอีกแล้วพี่ปางลงอีกแล้ว ลงเข้าไป อืม 6 นาทีรอบนี้6 นาทีพี่ปางไม่เยอะหรอกหนูกำลังแบบว่าลองพากย์เสียงที่เราคุยกันอะเสียงแบบเสียงซ้อนๆอะนะพี่ปางค่ะเออนั่นแหละ ได้นะ หมายถึงว่าลองทำซ้อนๆแล้วก็รู้สึกว่า ทำได้เหมือนเขาอยู่แต่ว่าการพูดการจานี่ก็คือ ไอตอนพูดอย่างนี้ก็เหมือนพูดปกตินะแต่พอมันลงไปแล้วมันเป็นอืดๆช้าๆไงก็ไม่รู้ไม่เป็นไรหรอกอืม เมื่อวานไปซื้อหมวกกันน็อกมาใหม่เตรียมเว้น <chuckles> เว้นไปด่าไป เอ็นดูใครก่อนนี่ เอ็นดูพี่ไอ้ก็เอ็นดูนะ <chuckles> เมียนั่งข้างหลังอะ นั่งไปด่าไป เสียวไป อันฝรั่งนี่อ้าย ฝรั่งนี่นะจะพูดถึงไม่ได้ว่าอ้ายเด้อ ไม่ได้ว่าอ้ายนะ ฝรั่งนี่มันยิ่งด่ายิ่งทำใส่เด้ <chuckles> ผัวหนูคือกัน อืดช้าไปได้ปิดเสียงเอาพี่ก็ทำใช่ไหมโอเค <clears throat> แต่ก็ไม่ ได้ช้ามากหรอกเพราะว่าหนูพูดเป็นวรรคๆแบบว่า 5-6 คำ7-8 คำจังซี้นะยาวสุดก็ประมาณ10 คำ อืมพี่สมชายสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าขอบคุณที่ไม่ลืมกันเข้ามารับชมกันเด้อยิ่งโค้งยิ่ง <chuckles> เคยล้มบ้างไหมเนี่ยพี่เสียวพี่เสียวมันล้ม <chuckles> โอ้ย ของแฟนหนูก็มีมอเตอร์ไซค์อะคันหนึ่งคันใหญ่ รุ่นอะไรก็ไม่รู้ เป็นซูซูกิคันเขียวๆที่มันฮิตๆสมัยแต่ก่อนนั่นแหละ เออนางก็อยู่ในโรงเก็บของนางนั่นแหละนางไม่ ได้ขับแล้ว หนูก็ไม่กล้านั่งเหมือนกันพี่ปางหนูเป็นคนกลัว ขับมอเตอร์ไซค์นะอัน สมัยก่อนอยู่กทมเนาะ กับแฟนเก่าอะไรสมัยอายุ18-19น่ะนางขับรถส่งของใช่ไหม แล้วทีนี้ก็คือมันขับในกทมรถมันเยอะอะนะมันขับขึ้นทางด่วนขึ้นนั่นขึ้นนี่แอบขึ้นทางด่วนหรืออะไรสักอย่างอะทุกคน ถนนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันก็บิดบิดไปอย่างเดียวเนาะคือถ้ามันจะช้าไม่ได้เพราะว่ารถมันเยอะไงมันต้องขับเร็วอะนะทุกคนโอ๊ย นั่นแหละมันเป็นตาย้าน เป็นคนขี้ตกใจนะทุกคน <coughs> คนขี้ตกใจด้วยแหละพูดถึง ขับอยู่ดีๆนะขับอยู่ดีๆขับไปมันเป็นขับติดไฟแดงนะทุกคนแล้วมอไซค์มันก็ล้อๆๆไปใช่ไหมทีนี้ขาเราอะเรานั่งถ่างขานะนั่งเท้ามันถ่างออกทุกคนมันไม่ได้ชิดกับที่วางเท้าอะนะ เออนั่นแหละ ไปโดนล้อรถเขาน่ะล้อไม่เจ็บหรอกแต่เรานี่แหละเจ็บ ไม่เคยมีแต่จอดล้ม <chuckles> มีแต่จอดล้มใช่ไหมดินนิ่ม อะฮะ เอ็นดูเอ็นดูคนชอบมอเตอร์ไซค์ด้วย พริกป่นก็สิเบิดแล้ว ไม่ใช่พริกป่น พริกแห้งก็สิเบิดทุกคน ผู้ชายสั่งข้าวสาร ข้าวอันอย่างข้าวหอมมะลิทุกคน สั่งมา 18 กิโล 18 กิโล 49 ยูโร ถ้าประมาณ 10 หรือ 12 ยูโรไม่รู้มันถูกกว่า แต่ว่าถ้า 18 กิโลมันส่งแพงกว่านะ 18 กิโลคุ้มกว่า แล้วก็สั่งพริกป่นมา หาปลาร้าแต่ว่าหาไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงเขตไหนนะทุกคน หาปลาร้าไม่เจอ ปลาร้าก็ยังเหลืออยู่2ขวดนั่นแหละ2ขวดหน่อยๆตั้งแต่กลับจากไทยมากินส้มตำบ่อยมาก <coughs> กินโพดกินโพ สวัสดีพี่นวลจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นวลหนูจะโดนถีบตกเวทีอีกไหมเนี่ย <laughs> จะโดนถีบตกเวทีอีกไหม ไข่เจียวกุ้งสับด้วยจ้า มื้อนี้นะจ๊ะ มื้อนี้ไข่เจียวกุ้งสับกำลัง สิเฮ็ดไข่เจียว ว่าสิกินอันมาม่านี่แหละหิว เวลามีจำกัดเพราะว่ามานั่งไลฟ์ด้วยไง ลูกสาวไม่อยู่ ลูกสาวไปโรงเรียนแล้ว ลูกสาวบ่อยู่แทนที่สิเฮ็ดงานบ้านงานเรือนนะ ไม่ค่ะ <laughs> มานั่งไลฟ์สดทำกับข้าวกินค่ะ แค่นั้นเอง งานบ้านงานเรือนทำตอนไหนก็ได้นะคะ เฮ็ดกับข้าวกินก่อน อิหยังก็ตามแต่ วันนี้พี่นวลว่างหรือยัง น้ำผึ้ง อันนี้น้ำผึ้งของเมื่อวาน ผู้ชายเคี่ยวไป2ชั่วโมง ตุนแรงไว้ตัวแสบกลับมาใช้พลังเยอะ ใช่ใช่ หนูว่างเลย อันนี้เป็นน้ำผึ้งของหนูนี่ อันนี้ของหนูนะ ของหนูมันจะเป็นน้ำเหลวๆหน่อย มันก็หนืดๆอยู่นั่นแหละ พอมันหายร้อนมันก็จะเป็นแบบว่าหนืดๆอยู่ หนูไม่ชอบที่มันเหนียวมากนะทุกคน หนูชอบแบบว่าให้มันเป็นแบบ กึ่งซีรุปกึ่งน้ำผึ้งอะนะ ทีนี้ แฟนก็เลยว่าของเธออะมันยังไม่เสร็จนะ มันไม่ใช่น้ำผึ้งแล้วนะเนี่ย มันไม่ใช่น้ำผึ้ง จั่งซี้นะ บอกว่าฉันน่ะบ่อยากได้เหนียวแห้ง ฉันอยากได้เป็นแบบซีรุป ไม่ใช่ มันต้องทำเป็นน้ำผึ้งว่าซั่น โอ๊ย นี่ของนาง อันนี้ของนาง นางเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ เออ นั่นแหละ ยุ้มหัวกัน เอาอย่าสั่งคนทฤษฎีหลาย ทฤษฎีหลายคักโพดดอก เออเนาะ ว่างแต่ช่วงนี้เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดกับข้าวเที่ยงเฮ็ดงานบ่ายโอ้โอเคจ้าหนูก็เนี่ยกำลังกินข้าวเช้านะคะ กำลังกินข้าวเช้า ไข่เจียวกุ้ง ตอนแรกว่าจะต้มมาม่าเย็นตาโฟกินกับข้าวนะคะ แต่ว่าคิดไปคิดมาโอ้มันบ่แล้วดอกเดี๋ยวจะกินไม่หมด เฮ็ดไข่เจียวกุ้งกิน เว้าเรื่องหม้อของขึ้น โอ๊ย อย่าว่า ยุ้มหัวกันนะพวกหนูสองคนโดยเฉพาะเรื่องทำกับข้าวนะ เขาก็จะทำตามประสีประสาของนางนั่นแหละแต่นางก็จะโชว์ว่านางทำเป็นอะนะ นางทำไปเรื่อยเปื่อยของนางแหละถ้านางทำอะไรสักอย่างคือกระทะนางต้องใช้3ใบขึ้นไปนะทุกคนนะ สมมุติจะทำ ผัดเห็ดจั่งซี้เนาะ บ้านเราก็ใช้กระทะแค่อันเดียวก็พอใช่ไหมเออ ผัดเอาเห็ดลงไปเอาหมูลงไปก่อนก็ได้เนาะเอาหมูลงไปแล้วก็ค่อยใส่เห็ดอย่างงี้ใช่ไหมส่วนของแฟนหนูก็คือนู่นน่ะไปผัดหมูอะในอีกกระทะหนึ่ง อีกกระทะหนึ่งก็เป็นผัดเห็ด เป็นผัดเห็ด แล้วก็ไปต้มไข่ เอีย
Niečo?
Nie.
Nie?
อาจจะเป็นมิจฉาชีพ ไม่แน่
No do pizdy, ešte aj pôsobnej.
ไม่ยาก ถ้ารวยก็สิยอมอยู่มอๆแม่ๆอยู่ดอก <laughs> พี่นวลน่ะว่าถูกใจเหลือเกิน <laughs> ว่าอยู่ดอก เนาะ
A tu mi to píše dačo, že dokončite prosím operáciu v aplikácii mToken
Nie, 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 nie.
nainštalovanom na inom. A teraz co mám robiť?
Nie, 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 bo mam robić, nie. Počkaj. แม่ย่าเอา Translate ก่อน Mama nie pusta, áno? Nie, ňosoko nie pusta.
No? A toto? Co teraz toto tu tento?
ค่อยสิแป๊บนึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวค่อยจะสนทนาภาษาอันไปแล้วแม่ยาไปแล้วว่าสิเว้านำอยู่ก็ไปแล้ว เราเอาข้อความมาให้ดูทุกคนมันขึ้นเหมือนมันขึ้นแบบว่าสั่งของมาแล้วเหมือนมีค่าอะไรสักอย่าง500ยูโรจั่งซี้นะมาในข้อความแม่ย่าก็เลยเอามาให้เบิ่งนั่นล่ะเออทีนี้ก็เลยสิถามเลาว่าได้สั่งอิหยังบ่คันว่าบ่ได้สั่งก็ปล่อยไปนั่นล่ะแต่ก็นั่นล่ะเว้านำกันบ่รู้เรื่องอยากทำงาน8โมงเลิกเที่ยงเงินเดือน200,000เออไปเฮ็ดเอามันมีอยู่เด้มีอยู่นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ <chuckles> หนูอยากนอนตื่นมาแล้วก็รวยนะเพราะพี่วินนี่เนาะ <chuckles> อยากนอนตื่นมาก็รวยเลยได้บ่หวยบ่ทันได้ซื้อสิอันหวยก็ยังไม่ทันได้ซื้อมันจะรวยได้ยังไงสวัสดีทุกท่านจ้าสวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าวันนี้ตื่นเช้าปกติถ้าเกิดว่าไม่ได้ส่งลูกสาวไปเรียนนะคะก็นู่นถ้า9โมงเพิ่งจะตื่นนะเนี่ยเพิ่งจะตื่นเอลิสเอลิสกินข้าวเช้าตอน10โมงครึ่ง11โมงนะนั่นคือข้าวเช้านางข้าวเที่ยงนางก็จะเป็นประมาณ4โมงเย็น5โมงเย็นนู่นแหละอืมรอยอีหยังวู้ขึ้นกระจกรถยนต์พญานาค186ทำงานบ่ายสองเลิก4ทุ่มเงินเดือนหักภาษีแสนโหดเหลือ1,800โอ้ที่นี่เขาหักภาษีแรงเนาะต่างชาติเขาหักภาษีกันแรงทุกคนว่าไหมอืมอยู่แต่ว่าไทยล่าสุดเขาก็หักภาษีแรงเหมือนกันนะเห็นเขาว่ากันมาอืมเศรษฐกิจก็แย่ๆอยู่เพราะว่าเขาหักภาษีเยอะนี่แหละใช่ไหมอืมเดี๋ยวเวฟข้าวก่อนทุกคน ว่าสิเบิ่งอันนั้นให้แม่ย่าอยู่ก็ มันมีนะ มันมีแฟนอะสั่งข้าวสารกับ ข้าวสาร 18 กิโลแล้วก็พริกป่น1ห่อ แต่ว่ามันมีเหรอ มันคิดค่าธรรมเนียมอะไรสักอย่าง500ยูโรทุกคนมันไม่น่าใช่แล้ว500ยูโรนี่เป็นเงินไทยจักบาท 20,000บ่ฮอด20,000บ่20,000 30,000บ่ เออประมาณนั้นแหละทุกคน สิแม่นบ่ล่ะ มันไม่ต้องเสียค่าขนาดนั้นไง เออนั่นแหละ เวฟข้าวก่อนจ้ะทุกคน ภาษีโหดผู้ชายก็บ่นว่าภาษีโหด ภาษีแพง บ่จักสิว่าจั่งใดแล้วเนาะ